ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เปิดตัว
เปิดตัวค่ายพร้อมศิลปินเบอร์แรก
เอาพูดอะไรสิคะ
อะไรนะคำถามว่าอะไร
เปิดตัวค่ายใหม่พร้อมศิลปินเบอร์แรก
ศิลปินเบอร์แรก
เราก็รู้สึกขอบคุณครับที่ว่าสื่อมวลชนมาหลายหลายท่านแล้วก็มีแขก ผู้ใหญ่หลายท่านแล้วก็แขกต่างๆก็เยอะด้วยครับ
พี่พี่มีหลายค่ายค่ายนี้มันพิเศษยังไงบ้างพูดถึงค่าย
จริงๆ โฟร์ November เนี่ยจริงๆเราทำเป็นแต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ให้กับ คนเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะสานฝัน
ค่ะ
จริงๆการที่ผมทำ โฟร์ November ขึ้นมาเนี่ย รู้สึกขอบคุณด้วยที่ว่าปรางเนี่ยเขามีฝันที่อยากจะเป็นนักร้องก็ทำให้มองถึงฝันของตัวเองว่า แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ไม่ว่าจะผมขอ mention พี่บอยโกสิยครับผมเคยเป็นนักแสดง เอ็กแซก
ค่ะ
แล้วผมก็เรียนรู้ประสบการณ์จากพี่ๆในวงการบันเทิงมาเยอะจนวันนี้ผมอยากจะทำแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่ส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปที่เขามีฝันแต่ว่ายังไม่ได้ทำตามฝัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินอยากจะเป็นนักร้องนักร้องอยากจะมาเป็นศิลปินหรือศิลปินอยากจะเป็นผู้จัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นฝันของเขาครับผมอยากจะทำให้บริษัทนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งต่อ ฝันให้เขาไปให้ถึง
แล้วไปเห็นฝันอะไรของปางถึงชวนเขามา
ซึ่งว่าเออคือฝันที่เขาอยากเป็นศิลปินแล้วก็เป็นคนที่มีอย่างที่บอกเราขอสามอย่างหนึ่งทัศนคติที่ดีสองมีฝันที่ยิ่งใหญ่สามแล้วก็มีความยึดมั่นที่จะตามว่าอยากทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ย่อท้อซึ่งปรางทั้งสามอย่าง
อืม
ไปพี่พี่พี่คือไปเห็นตรงตอนไหนว่าเออปางเขามีความฝันด้านการเป็นนักร้องอะไร
คือผมดูจากในรายการที่เขาไปออก
เออ
ร้องเพลงเราก็เลยเอ้ยเสียงของ
อ่า
ปราง เสียงดีแต่ว่าแล้วท่าทางที่เขาตอนร้องเนี่ยเหมือนกับศิลปินก็เลยมีความสนใจก็เลยให้ทีมงานติดต่อ
อืมความรู้สึกไงครับบอสชมต่อหน้าขนาดนี้
ในส่วน ในส่วนของปางบ้างครับ
เนี่ยค่ะหนูอยากตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาหนูรอฟังคำนี้ค่ะ
มาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เมื่อกลางเมื่อกี้เหมือนตอนบนเวทีเหมือนปางจะจะร้องไห้
ไม่ได้ฟัง ใช่หนูดิคือตั้งแต่สองสามวันที่ผ่านมานะคะใครจะมายินดีอะไรกับหนูเป็นพิเศษนะคะหนูร้องไห้ใส่หมดนะคะ
นิดนึง คือมันเติมเต็มความฝันเราอย่าง
คือมันเป็นความฝันที่ ที่มันค่อนข้างชัดเจนเพียงแต่ว่ามัน ค่อนข้างอยู่ไกลตัวสำหรับหนูนะคะแต่อย่างที่บอกหนูไม่เคยหยุดที่จะฝันเพียงแต่มันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าวันนี้ฝันมันจะเป็นจริงขึ้นมาโดยที่แบบเราไม่รู้เลยว่ามันโอ้โหมันพอมันมีคนมาช่วยเติมเต็มแล้วมัน มันก็แบบ ถึงอะค่ะมันมาถึงแล้วอะจริงแล้ววันแรกที่เพลงออกอะค่ะตอนเที่ยงคืนหนูร้องไห้จนถึงตีสองอะ <laughs> แล้วพอมาเข้าออฟฟิศใช่ไหมคะมาซ้อมร้องเพลงเพื่องานนี้ก็ทุกคนก็ทักหมดเลยฟางไปทำอะไรมาตาบวม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นความดีใจค่ะมันไม่ได้เศร้าหรืออินกับเพลงหรืออะไรแล้วค่ะมันเป็นความแบบ ตื้นตันแล้วรู้สึกขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในเส้นทางนี้อะค่ะ จริงๆมันมันมีใครอีกหลายคนเลยค่ะ ที่เขาแบบผลักดันหนูจนหนูมาถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมาจากความเชื่อมั่นทางนั้นทางนั้นเลยคือบางทีเราเองไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นเลยซะด้วยซ้ำอะค่ะที่จะแบบเดินตามหาฝันได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าตกลงภายในสิบนาที
สิบนาทีจริงๆค่ะพี่กึ้งก็ถามว่าสรุปจะเป็นไหมนักร้องหนูจำคำนี้ได้เลย
เออ เออ
สรุปจะเป็นไหมนักร้องเป็นค่ะ
เออ
ก็แค่นั้นเลยค่ะ
แต่ตอนแรกที่บอกว่าต้องแต่งเพลงเองด้วย
เครียดค่ะ เครียดแล้วก็ตอนแรกคิดว่าพี่กึ้งล้อเล่นก่อน สรุปไม่ล้อเล่นเอาจริง เพราะว่าถ้าไม่เขียนเนี่ยสงสัยจะไม่ได้ร้องคือจะไม่ได้เป็นนักร้อง เพราะว่านิ่งมากทุกอย่างคือไม่เดินงานไม่เดินเลยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคลองหยิบกระดาษกับปากกามาลองเขียนดู
อืม
นานไหมคะกว่าจะ
สองวันเลยเหรอคะเขียนเพลง
เขียนวันเดียวเสร็จค่ะ
วันเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่งไม่ต้องแก้อะไรเลยเหรอ
professional
ไม่ต้องแก้ คือจริงๆเอ่อดนตรีนี้เนี่ยเรามีมาปี นะครับแล้วก็ ยัง หาเนื้อเพลงไม่ได้ แล้วผมก็ลองเปิดให้น้องฟัง เขาบอกแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องลองแต่งแต่งได้
อืม
แต่เขาส่งมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ย ให้เปลี่ยนเลย
อืม
แต่งจาก
เออ
อย่างเพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงเลยป่ะครับปาง
ชีวิตจริงเออมันยังไง
คือเรียกว่า เรียกว่าเป็นความรู้สึกมากกว่าค่ะ คืออย่างที่หนูบอกอะค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนูค่อนข้าง stable ทางจิตใจแล้ว แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราสามารถรวบรวมความคิดทุกๆอย่างได้แล้วอะค่ะ แล้วเราก็มองย้อนกลับไปว่า เออชีวิตเราเนี่ยที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าเออจริงๆแล้วความรักที่ผ่านมามันสวยงามนะมันเรามีความสุขจริงๆแล้วแล้วทุกๆเรื่องราวมันก็ยังอยู่ในใจเราเสมอ หนูก็เลยได้คำว่านิทานขึ้นมาแล้วก็พอได้ชื่อนิทานความรักทีนี้ก็แต่งมาเรื่อยๆเลยค่ะค่อยๆแบบลองดูว่าเรารู้สึกอะไรไปบ้าง แล้วก็อยากจะแบบพอเขียนไปปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เพลงนี้เป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนด้วยว่าแบบ สุดท้ายอะเรื่องราวความรักมัน เราตั้งใจเหมือนกันหมดทุกคนแหละค่ะว่าอยากจะให้มันมีตอนจบที่ดี แต่สุดท้ายบางคนอาจจะไม่มีตอนจบเหมือนที่ตั้งใจ แต่ว่าเหมือนปรางอะค่ะ เราพยายามตั้งใจเขียนมันอย่างดีแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วสุดท้ายให้มันเป็นความทรงจำที่สวยงามอย่าไปแบบรู้สึกไม่ดี อย่าไปรู้สึกเสียใจแล้วก็ก้าวเดินต่อไป
วันที่เข้าอัดครั้งแรกในฐานะศิลปินตอนนั้นเป็นยังไง
ตื่นเต้นค่ะ คือจริงๆหนูระหว่างทางนะคะนี่ผ่านมาปีหนึ่งนะคะ ที่คุยกับพี่กึ้งตั้งแต่วันแรก เรียนร้องเพลงมาโดยตลอดค่ะ พัฒนาตัวเองมาโดยตลอด ระหว่างทางที่หนูมีคลิปไวรัลหน้าสดอะไรก็ช่วงนั้นแหละค่ะเป็นช่วงพัฒนาตัวเองอยู่เป็นช่วงเรียนร้องเพลงมาเรื่อยๆค่ะ ก็ลุ้นค่ะ ก็ตื่นเต้นแต่ว่าทุกๆคนก็บอกว่าไม่อะไรเลยคือ รู้สึกยังไงร้องออกมาอย่างนั้น
อืม เป็นไง
ต้องมีการปรับภาพจากนักแสดงให้เป็นศิลปินยังไงบ้างพี่กึ้งในฐานะ
ผมว่าลึกๆเขามีความเป็นศิลปินอยู่แล้วที่บอกว่าผมได้เห็นตอนที่เขาร้องเพลงและท่าทางคือเขามีความเป็นศิลปินในตัวอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่รู้ตัว แล้วพอหลังจากเขาแต่งเพลงขึ้นมาเวลาผมฟังเนี่ยผมได้รู้ถึงว่าเออ เพลงก็มีความรู้สึก ก็เลยเป็น เพลงอยากอยากให้ทุกคนฟังถ้าถ้าแนะนำก็อยากคนที่เพิ่ง อกหักหรืออะไรก็อย่าเพิ่งฟังตอนกลางคืนคนเดียวนะครับอันนี้เป็นเป็นคำเตือนอย่างหนึ่งนะครับก็
ตายได้
ผมฟังก็จะรู้สึกตามไปด้วยแล้วก็มองย้อนถึงสิ่ง เอ่อต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตแต่จริงๆมันคือความสวยงาม
เพลงนี้ฟังแล้วอกหักมากตอนแต่งคือช่วง
ไม่ใช่ค่ะ ตอนแต่งคือช่วงเวลาที่หนูอย่างที่บอกหนู move on เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างโอเคกับความรู้สึก แล้วก็
อ่า
พยายามนั่งมองดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นตอนที่จริงๆหนูมีความสุขกับชีวิตแล้วซะด้วยซ้ำค่ะ
อ่ะความ
ในส่วนของ
เพลงพอแล้วความพีคอยู่ที่
อ่ะ
เอ็ม วีค่ะเมื่อกี้
เอ็มวี เอ็ม วี พีกว่า
เป็นไงบ้างคะพี่พี่เมื่อกี้ดู
เจอ
เอ็มวี
มีได้ว่า
แบบโอ้ฮ่า
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
เอออ่ะ
ร้องไห้ไหมอ่ะ
เซอร์ไพรส์คนแสดง
เป็นยังไงบ้าง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นักแสดง
มีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงครับพี่กึ้ง
อ่ะเป็นไงบ้างเอ็มวี
มันมี step ของความแบบตอนแรกหูหูหูใช่ไหม
เออเป็นยังไงบ้าง เอ็ม วี นี่ที่ผ่าน
ก็ให้พี่กึ้งพูดค่ะ
คือ จริงๆ เอ็ม วี เนี้ยถ้าถ้าถ้าดูจริงๆผมอย่างที่บอกว่าเพลงที่ปรางแต่งขึ้นมาเป็นเหมือนว่าเป็นกำลังใจให้คนหลายๆคนเราอยากจะตีความออกมาให้กับว่า จะมีหลายนักแสดงแล้วก็นางเอกแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีมีอายุที่ต่างกันแล้วก็แสดงถึง นิทานความรักของแต่ละคนไม่ใช่ของตัวเองแต่ว่าในหลายหลายด้านของเรื่องราวความรัก
ตัวเอง
ก็อยากให้ลองติดตามดูเพราะแต่ละคนก็ เป็นนักแสดงที่มีฝีมือจริง
มีเกณฑ์การเลือกแต่ละคนมาอย่างไรเลือกจากอะไรอะพี่
ผมผมไม่ต้องตอบ ผมเลือกตามพี่ๆสื่อมวลชนอันนี้คืออย่างแรก
พีคต้องคนสุดท้ายค่ะไปชักชวนมาได้ยังไงคะพี่ปิ่น
โอ้ยพี่ปิ่นน่ารักมากค่ะคือมีแบบโทรไปติดต่อพี่ปิ่นว่าแบบอยากให้มาเล่น
เออ
เอ็ม วี ให้ปรางจะมีเพลงเพลงแรกแต่ว่าหนูส่งเพลงให้พี่ฟังไม่ได้จริงค่ะพี่ปิ่นพี่ปิ่นบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มาเล่นให้พี่เชื่อใจเลย พี่ปิ่นน่ารักมากจริงๆวันนี้พี่ปิ่นอยู่ต่างจังหวัดค่ะเลยมาไม่ได้
พอได้พอพอเขาได้เห็นตอนตอนนี้เขาได้เห็นแล้วใช่ไหม ว่านักแสดง
พี่ปิ่นเหรอคะน่าจะยังไม่ได้เห็น
ยังไม่ได้เห็น
อ๋อ
ค่ะ
ยังไม่มีใครได้เห็นเลยครับ
พี่พี่พี่ได้พี่พี่ได้ดูก่อน
อ๋อ
เออ
อย่างตัวตัวปางคาดหวังยังไงกับเพลงนี้เราอยากให้คนดูได้อะไร
ที่จริงตอนนี้หนูมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นมากเลยค่ะ คือเราทำทุกอย่างไว้เต็มที่แล้ว อย่างที่บอกหนูมองงานนี้เป็นศิลปะหนูใส่ทุกอย่างไว้เต็มที่ทุกๆคนร่วมมือร่วมใจให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่าง
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากความฝันนี้ไว้กับ ผู้ชมผู้ฟังทุกๆคนค่ะว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ว่าหนูก็เชื่อว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
ฟังค่ะแต่ว่าคนก็น่าจะโยงเรื่องราวความรักครั้งเก่ากับเรากับเพลงนี้อะไรเงี้ยเราแบบเตรียมใจ
หนูเข้าใจได้ว่าหนูมีความรักครั้งเดียวไงในชีวิต ไม่เป็นไรค่ะ แต่สุดท้ายหนูมองว่าสุดท้ายเพลงนี้มันมันไม่ใช่เพลงเศร้านะคะเป็นเพลงของคนที่เข้าใจความรัก
อืม
ก็มองแง่บวกไป
ใช่ค่ะ
พอหลังจากที่ เอ็ม วี ปล่อยมาตอนสี่โมงเนี่ยมีปางจะส่งให้พิเศษ
<laughs> ส่งให้พี่ๆนั่นแหละค่ะ
ส่งแบบส่วนตัวอะไรเงี้ย
ส่งผ่าน ไอ จี ดีกว่าค่ะ ถ้าส่งผ่าน ไอ จี ก็น่าจะได้ดูกันทุกคนค่ะ
วางบอกตั้งนานว่าจะเป็นนักร้องวันนี้ก็นักร้องเต็มตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเราได้มาถึงจุดจุดที่เราฝันมา
หนูดีใจค่ะ แล้วก็อยากทำตรงนี้ให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็อยากจะมีซิงเกิลสองซิงเกิลสามต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
อันนี้เหมือนเหมือนมัดมือชกยังไม่
ดี
อ่ะ
เลย
เออมันเก๋
คราวนี้การรับงานก็ไม่ต้องไปร้องเพลงคนอื่นแล้ว
มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
เออ
จ้างได้เพิ่ม
จ้างได้ค่ะ
เออ ไม่ต้องไปจ่ายลิขสิทธิ์คนอื่น
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตค่ะไหนๆยืนดูกันแล้วก่อนนี้มีข่าวด้วยกัน
ครับ
อยากเคลียร์อะไรไหมคะ
ก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับว่า
นี่เจ้านายหนูนะคะทุกคน
ต้องต้องต้องขอโทษปรางด้วยที่เราแบบว่าปิด
เก็บเป็นความลับ
เก็บความลับจริงๆเพราะว่าโปรเจกต์พิเศษแบบนี้
อืม
อันนี้สุดคือการเตรียมพร้อมให้ดีถ้าสมมติว่าเขาร้องไม่ผ่านมาตรฐานของโฟนวันแล้วเราก็จะไม่ให้เป็นศิลปินแต่วันนี้ก็ผ่านแล้ว
อ๋อ รู้สึกไงบ้างช่วงนั้นแบบมีข่าวโดนจับคู่น้อง
น้องลูกฝั่งนี้ก็โสด
สำหรับ สำหรับผมชินอยู่แล้ว
อุ้ย
ผมแค่ห่วงน้องเฉยๆครับ
เออเอออ่ะบางตอนนั้นเราต้องยังไงบ้าง
คือ
หนูก็อยากบอกแต่อธิบายมากก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เอ อ
ก็นั่นแหละค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเป็นยังไง
อยากจะตอนย้อนไปที่กึ่งเก่งไหมครับตอนนั้นมันใกล้ใครว่าเป็นเป็นข่าวเสียหมด
ก็
เซ็งไหมคะ
ผมอายุขนาดนี้ไม่ผ่านมาหมดแล้ว
เรามี
คือไม่สะทกสะท้านอะไรแล้วครับตอนนี้
เออ
คืออย่างเป็นเรื่องชิวๆสบายๆเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดทุกอย่าง คือต้องมีประสบการณ์เยอะๆครับ
เออ
อ่ะแล้วอย่างฟังอ่ะตอนนั้นมีคนมาถามเยอะไหมว่า
ถามเยอะไหม
มีถามเยอะมากค่ะ
อะไรยัง
ก็ตอบไม่ได้ด้วยขนาดคนสนิทบางทีเราก็ยังตอบไม่ได้เพราะเรากลัวว่าเรื่องมันจะหลุดไปใช่ไหมคะ
อ่า
ก็จะบอกแต่จะบอกแค่ว่าเออไม่มีอะไรอย่างคอนเสิร์ตนั้นที่ได้รับดอกไม้เนี่ยก็ทุกคนได้รับหมด
ณวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นผู้บริหารกับศิลปิน
เจ้านายหนูค่ะ
เจ้านายหนูค่ะ อายอค่ะโอเค
โอเค
โอเคนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตรูปกัน
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ insert นิดนึง
ของกล้องนี้ก่อนเลยนะคะ